สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะนำเสนอขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลบ้านทาม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ด้านหน้าธารานี้นะครับก็คือสภาพทางเข้ามา เป็นทางสาธารณประโยชน์ริมคลองนะครับ ตรงนี้ จากตรงนี้ออกไปทางคอนกรีตนะครับ ประมาณ300 เมตร นะครับทางเข้ามายังที่ต้องการที่จะขายตรงนี้นะครับ พื้นที่เป็นที่นานะครับ ด้านหน้าติดคลอง นะครับที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้ก็คือทางสาธารณประโยชน์ริมคลองนะครับ เนื้อที่ 22 ไร่ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับแปลงนี้ เนี่ยครับคลองสาธารณประโยชน์ นี่ด้านหน้าธารานี่นะครับแปลงจะขายนะฮะมีต้นยางนา โอ้หลายสิบต้นพอดีครับ โอ้ธาราเห็น ผึ้งนะฮะ ผึ้งหลวงผึ้งหลวงครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันบินว่อนอยู่เลยครับเนี่ย สังเกตดีๆนะฮะนี่ สงสัยจะไปก่อรังที่ ปลายต้นยางนาแน่เลย เดี๋ยวให้ มันบินไปก่อนนะครับ ไปทางไหนละ นี่ครับแนวเขต คันนาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับแนวเขตนะครับ จะตามคันนานะฮะด้านนี้นะครับตัดตรงไปเลยนะครับ แล้วก็ ติดคลองด้านนี้นะครับ ประมาณ135 เมตรนะครับยาวไป ด้านหน้าธาราตรงนี้ ส่วนด้านนี้นะครับก็ ติดคันนา ลึกยาวลงไปนะครับ ประมาณ170 เมตรน่าจะได้นะครับ พื้นที่เนื้อที่ตรงนี้22ไร่นะครับ22ไร่ นะครับทางเข้ามาช่วงนี้ฤดูฝนนะครับหญ้าค่อนข้างจะขึ้นสูง นะครับต้องเอารถไถมาดันนะฮะแต่รถเข้าถึงนะครับธาราไปจอดด้านในแล้ว ในแปลงของเรานะคะหน้าแปลงตรงนี้ก็จะมีต้นยางนาอยู่ 7-8 ต้นนะครับ ต้นยางนา นี่เดินเข้ามานี่บรรยากาศเย็นทีเดียวนะครับ นี่ด้านหน้านี่เป็นคลองนะครับ มีน้ำนะฮะแต่ว่า ปกคลุมด้วยผักตบชวา22 ไร่ โฉนดคุดแดงนส.4 จนะครับตรงนี้แปลงนี้นี่ ธาราจะพาทุกท่านชม ความอุดมสมบูรณ์ของ เปลือกยางนานะครับที่เวลาร่วงหล่นลงมาเนี่ยนะฮะ เนี่ยเห็ดนี้สามารถทำอาหารได้นะครับเห็ดชนิดนี้ โอ้มีเยอะนะครับเดี๋ยว มีเยอะมีเยอะ เนี่ยครับ จากตรงนี้ออกไปถนน3078เส้นศรีมหาโพธิ์ประจันตคามนี่ไม่ไกลมากนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีใคร สัญจรไปมานะครับก็เลย ธาราก็เลยเข้าอีกฝั่งด้าน อีกด้านหนึ่งของทางเข้านะครับก็คือฝั่งนี้ นะถ้า เราตัดถนนไปริมคลองตรงนี้ไปจนถึงถนนลาดยางนะครับ ประมาณ300 เมตรก็ถึงแล้วนะครับที่แปลงนี้ เนี่ยครับต้นยางนา2 3 4 5 6 7 ต้นนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับปลูก ข้าวเต็มแปลง เนี่ยครับแปลงนี้เลย เดี๋ยวธาราพาทุกท่านเดินไปชม เอาเท่าที่เดินได้นะครับช่วงนี้ นะครับแนวเขตนะครับ สุดแนว เขียวๆตรงนี้นะครับคือข้าวนะฮะ สุดแนวนี้ตลอดยาวไปด้านนี้นะฮะ ด้านหน้าจะกว้างนะครับท้ายแปลงจะแคบเดี๋ยวธาราให้ดูรูปแปลง นะครับรูปแปลงเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะรูปแปลง ถ้าเราจะยืนอยู่จุดนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินมามุมนี้ ถ้าเดินได้นะครับ ถ้าเดินได้อันนี้คือคลองนะครับคลองสาธารณประโยชน์ ธาราก็เข้าถนนริมคลองมาตรงนี้นะครับ เป็นทางลุกลังเข้ามานะ ถ้าเราออกฝั่งนี้ได้เนี่ยนะครับ ก็จะใกล้นิดเดียวนะฮะอันนี้คือถนน ทางหลวงนะครับ3078นะครับเส้นอำเภอ ศรีมหาโพธิ์ ไปอำเภอ ประจันตคามนะครับ เส้น3078เนี่ย นะฮะนี่เลยนะครับรูปแปลง ราคาขายนะครับ 140,000 บาทต่อไร่นะแปลงนี้ ครับ 140,000 บาทต่อไร่ ขายด่วนนะครับ ติดถนนเนี่ยนะครับราคาเป็นล้านนะครับ ราคาเป็นล้านลองถามได้นะครับมีป้ายติด ในหลายที่นะครับ โอเคครับรูปแปลง โฉนด เป็นแบบนี้เลยนะครับ น่าจะกว้างนะครับแล้วก็ท้ายจะแคบลง นะครับ ธารายืนอยู่หัวแปลงนะครับแล้วก็ท้ายแปลงอยู่ฝั่ง นู่นเลยนะฮะ ลิบตา เดี๋ยวผมจะพาเดินนะครับจะเดินได้ไหม เดี๋ยวเราได้ต้นยางนาด้วยนะครับ 6-7 ต้นตรงนี้ นะครับแนวคลอง พื้นที่ตรงนี้นะครับเหมาะนะครับซื้อเก็งกำไรนะครับ อนาคตเนี่ยนะครับ ราคานี้ โซนนี้ธารา ไม่มีเลยนะฮะมีแปลงเดียวนี่แหละครับ ทำเป็นสวน มะพร้าวสวนทุเรียน สวนผลไม้ก็ยังได้นะครับ ทำเป็น โคกหนองนาโมเดลนะฮะแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยว เชิงเกษตรกรรมนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงวิชาการทางการเกษตรก็ยังได้นะฮะตรงนี้ เนี่ยครับแนวเขตนะครับตัดมานี่เลยนะตามรูปโค้งๆที่ธาราให้ดู นะ นี่ ต้นยางนาเสียดายนะครับมีอยู่หย่อมเดียวนะฮะด้านหน้าแปลงนะครับ ท้ายแปลงนี้สงสัยทางเจ้าของที่น่าจะถากถางออกแล้วก็ ปลูกข้าวทำนาปลูกข้าวนะครับ เนี่ยนะครับเรียบไปตรงนี้เลย นะแนวเขต เดี๋ยวธาราจะพยายามพาทุกท่านเดิน ไปดู เนี่ยครับแนวเขต นู่นเรามองเห็นสวนมะพร้าวนะฮะที่เขาปลูกกัน นะตรงนี้ก็สามารถพัฒนาได้นะครับ อนาคตนะฮะตัดทางขึ้นไปตรงนี้ ใกล้ๆเองนะครับ22 ไร่นะครับตำบลบ้านพาม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี นี่ครับหลักหมุดหลักเขตนะฮะ นี่ ตัดไปตรงนี้ นี่ก็เป็นสวนของ พื้นที่ข้างเคียงนะครับตรงนี้เขาจะติดกับถนนทางหลวงนะฮะทางลาดยาง ครับ ของเราจะข้ามมา ประมาณ300 เมตรเองนะครับของเราก็ได้ นะฮะ ยาวไปตรงนู้นเลยนะครับ นี่ เนี่ยครับธาราจะยืนอยู่ น่าจะประมาณหมุดนี้นะครับ หมุดนี้แล้วก็ตัดยาวไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะก็จะมีแนวคันนานะครับกั้นเป็นขอบเขต นะตรงนี้22 ไร่ นะครับแปลงนี้ก็เริ่มพัฒนาเป็นสวนผลไม้แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้น่าจะเป็นมังคุดนะครับที่เขาปลูกแล้วก็ทุเรียน นะ สวนข้าง เขาขุดร่องตรงนี้นะครับ เก็บน้ำ ของเราติดคลองครับ ด้านหน้า นะ ลอกคลองออกนี่สวยงามเลย เดี๋ยวธาราพาทุกท่านเดินมาถึงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเดินไปสุดก็ค่อนข้างจะเดินลำบาก นู่นเลยนะฮะ ที่นา ตรงนี้นะครับห่างจากที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ ระยะทางประมาณ3 กิโลเมตร นะห่างเทศบาลห่างศูนย์ราชการในอำเภอศรีมหาโพธิ์เนี่ยแหละครับประมาณ3 กิโลเมตรเท่านั้น และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ130 กิโลเมตร นะครับและก็หากเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางประมาณ140 กิโลเมตร หากท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับธาราเปรียบเทียบจากหาดบางแสน ระยะทางประมาณ135 กิโลเมตรนะครับ ครับช่วงนี้ฝนตกดีนะฮะตกเกือบทุกวันเนี่ย นะครับ ข้าวได้น้ำเขียวขจี นะ ลมแรงนะครับ ดูจาก ต้นยางนานะครับ ฝนจะมาแล้วนะ <laughs> ช่วงบ่าย ตกทุกวันนะครับ นี่ เนี่ยครับออกไปตรงนี้ใกล้ๆเองนะฮะทุกท่าน มันเป็นทางริมคลองนะฮะยังไงเขาก็ต้องมีการกันทางไว้อยู่แล้วนะครับ เหมือนกับคลองปูนคลองซีเมนต์อย่างนี้ครับมันจะมีทางใช่ไหมครับ ทางที่เขาทำเป็นคอนกรีตเป็นลาดยางอย่างนี้ฮะ นั่นแหละครับก็คือการกันแนวทางเป็นของหลวงนะฮะก็คือของกรมชลประทาน ครับวันนี้นั้นนะครับธาราสังหาปราจีนนะครับพาทุกท่าน เข้าชมที่ดิน ที่ต้องการจะนำเสนอขายนะครับพื้นที่ ตำบล บ้านทามอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเนื้อที่ 22 ไร่ราคาไร่ละ 140,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองได้โดยตรงครับกับเจ้าของที่นะครับ ราคานี้รวมโอนนะฮะ เนี่ยครับมันก็จะมีเห็ด ส่องมองเผื่อเจอเห็ดโคลนนะฮะจะได้เก็บไป แกงนะครับ <laughs> ตรงนี้ ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่องธาราอสังหาปราจีนเรื่อยมานะครับกราบขอบพระคุณอย่าง ครับวันนี้นั้น ธาราอสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ ประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่จนไม่เจ็บ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วหน้านะครับ ตลอดจนมิตรสหายครอบครัวของท่านนะครับ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงกันทั่วหน้า โชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยครับ วันนี้ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ